ขณะที่พรานสอนและพรานบวบกำลังนั่งอยู่บนห้าง อยู่ๆก็มีเสียงบินผึบผับเข้ามา ท่ามกลางความมืดมิดที่มองเห็นได้อย่างเลือนราง แต่ทั้งสองพรานก็รู้ว่ากำลังผจญภัยอยู่กับอะไร
กระหังป่า
ทันทีที่เขาสะบัดออกไปด้วยความตกใจ และรับรู้ได้ว่าเจ้าปีกกลมโตที่กำลังบินเข้ามาด้วยความเร็ว มันคงไม่ได้มาเพื่อทักทายเป็นแน่ สัญชาตญาณในพรานจึงสั่งให้เขาลั่นไกออกไป <laughs> คิดเหรอว่ากระสุนกระจอกของพวกเองจะทำอะไรเจ้าป่าอย่างข้าได้นะ <laughs> มันส่งเสียงหัวเราะร่าออกมาท้าทายด้วยความสะใจ ซึ่งทำให้ทั้งสองพรานที่ได้ยินนั้น แทบจะฉี่เล็ดออกมาด้วยกันทั้งคู่ แต่ดูเหมือนว่าพรานบวบจะตั้งสติได้มากกว่าพรานสอน
กระสุนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้อะ ถ้าอย่างนั้นต้องใช้กระสุนอาคมแล้ว
พรานบวบรีบใส่กระสุนอาคม ที่มีอยู่เพียงหนึ่งนัด เข้าไปในรังเพลิงด้วยความเร็ว แล้วลั่นไกออกไปยังเจ้าป่าปีกลมใหญ่ทันที แต่ว่ากระสุนกลับพลาดเป้าเพราะมันหลบได้ทัน ทั้งสองพรานตาลีตาลานหวาดผวาขี้ขลาดขึ้นมาในทันใด เมื่อเห็นความว่องไวของกระหังตนนั้น กระหังป่าบินว่อนข่มขวัญทั้งสองพรานอยู่นานสองนาน
พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย พวกข้าผิดไปแล้วอ่ะ ท่านกระหังเจ้าป่า โปรดอภัยให้พวกข้าด้วยเถิด
แต่แล้วไม่นานนัก กระหังป่าก็บินจากไปดื้อๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สร้างความงุนงงให้กับทั้งสองพรานจนแทบไม่น่าเชื่อ กระทั่งเช้าพรานบวบและพรานสอน รีบเดินทางออกจากป่าแห่งนั้นทันที โดยที่ไม่ได้เอะใจเลยว่ามีบางสิ่ง ได้แอบตามพวกเขาออกมา นับตั้งแต่ที่พรานสอนกับพรานบวบ ออกมาจากป่าลึกลับแห่งนั้น ก็เริ่มมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านทันที มีผีกระหังออกอาละวาด จับกินผู้คนที่อยู่นอกชายคาในเวลาค่ำคืน หรือแม้กระทั่งเวลาที่พระอาทิตย์เริ่มอัสดง ราวกับนกเหยี่ยวที่จับกินหนู จนชาวบ้านเดือดร้อน ไม่กล้าออกไปยังนอกชายคาเรือนในเวลาค่ำคืน ไม่ว่าจะปวดหนักปวดเบาก็ตาม เช้าวันหนึ่ง ท่ามกลางกลุ่มชาวบ้าน ที่หารือกันด้วยท่าทีตื่นตระหนก ข้ารับรู้ถึงความเดือดร้อนของทุกคน ข้าจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ ผู้ใหญ่บุญรอดได้พูดขึ้น ที่ลานประชุมในหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่ กระสุนอาคมยังทำอะไรมันไม่ได้เลย มันว่องไวมาก จนสามารถหลบหลีกลูกกระสุนได้ แล้วผู้ใหญ่จะทำยังไง พรานในหมู่บ้านเรา สู้มันไม่ได้แน่ๆ
ผู้ใหญ่บุญรอด ยืนนิ่งครุ่นคิดอย่างหนัก ก่อนจะพูดออกมาว่า เอาเป็นว่าข้า จะหาทางปราบกระหังร้ายตัวนี้ ให้เร็วที่สุดก็แล้วกัน หนึ่งอาทิตย์ต่อมา มีพระธุดงค์วัยกลางคนรูปหนึ่ง ออกเดินธุดงค์เข้าไปในป่าเพียงรูปเดียว จนกระทั่งมาถึงชายป่าที่ใกล้กับหมู่บ้าน ระหว่างนั้นหลวงพ่อสังเกตได้ ถึงสิ่งไม่ดีที่อยู่ในบริเวณนี้ แต่ท่านก็ยังเลือก ที่จะปรากฏอยู่ใต้ต้นเชียงขนาดใหญ่ ในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆของวันนั้น แต่อยู่ๆกับมีชายชราเดินเข้ามา กราบพระธุดงค์ด้วยท่าทีสำรวม หลวงพ่อขอรับ ท่านจะมาปรากฏอยู่ที่นี่ไม่ได้นะขอรับ
ทำไมหรือโยม ที่นี่ มันมีอะไรเหรอ
มีกระหังขอรับ กระหังออกอาละวาดที่หมู่บ้านมานาน7 วัน 7 คืนแล้ว มีคนตายไปแล้วตั้งหลายคน หากพระคุณเจ้ารู้อย่างนี้แล้ว ขอท่านจงรีบเดินทาง ไปปักกลดที่อื่นเถิด เพื่อความปลอดภัยนะขอรับ
จะอันตรายแค่ไหน อาตมาก็ พร้อมจะยอมสละชีวิต หากธรรมะ และความดี มันช่วยอะไรอาตมาไม่ได้แล้วจริงๆ
เมื่อชายชรากล่าวเตือนพระธุดงค์แล้ว แต่พระก็ยังนั่งกรรมฐานต่อ ไม่มีท่าทีว่าจะถอดกลดออกไป ชายชราจึงกราบลาแล้วเดินจากไป แต่แทนที่ชายชราผู้นั้นจะเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ตัวเขากลับเดินเข้าไปในป่าแทน บัดนี้ดวงตาของชายชรา มีสีแดงวาวโรจน์ขึ้นมา พร้อมกับยิ้มมุมปากออกมาเล็กน้อยขณะเดิน พระอาทิตย์เพิ่งอัสดงลงเท่านั้น ชาวบ้านที่หมู่บ้านชายป่า ปิดประตูลงดานกันอย่างหนาแน่น ไม่มีแม้กระทั่งเสียงพูดคุยกัน ราวกับเป็นหมู่บ้านที่ปล่อยร้างมานาน ในยามเย็น ขณะที่พระธุดงค์กำลังสวดมนต์ภาวนาศีลอยู่นั้น จู่ๆเสียงกระพือปีกดังผึบผับ ได้ใกล้เข้ามากระทบหู หลวงพ่อที่อยู่ในกลด ได้ลืมตาขึ้นมาทันที
มาแล้วหรือ
หลวงพ่อพร่ำออกมาเบาๆ ก่อนที่จะสวดมนต์ต่อ แต่แล้วเสียงเท้าที่เหยียบลงสู่พื้นก็ดังขึ้น หลวงพ่อหาได้เกรงกลัวต่อสิ่งที่อยู่นอกกลดเลย ท่านยังคงตั้งใจภาวนาศีล เสียงย่ำเท้าได้เดินไปมาข้างหน้ากลดอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่ามัน จะไม่กล้าเข้าใกล้กลดของพระท่านนัก เจ้าของร่างที่มีดวงตากลมโตสีแดง ผิวหนังแน่นหนา แข็งแรงบึกบึน หากแต่เป็นชายชรา ที่มีปีกกลมโตทั้งสองข้างขนาดใหญ่ เมื่อหลวงพ่อลืมตาขึ้นมา ท่านมีท่าทีตกใจเล็กน้อย เพราะใบหน้าของอสุรกายที่ยืนอยู่เบื้องหน้านั้น เป็นชายชราผู้ที่มากราบท่านเมื่อไม่นานนี้เอง
อ๋อ เป็นโยมคนนั้นนั่นเอง เหตุใด โยม เป็นถึงกระหังป่า ถึงไม่ไปหากินอยู่ในป่าลึกล่ะ
เพราะเนื้อมนุษย์มันช่างแสนหอมหวานยิ่งนัก ข้าชักติดใจซะแล้วสิ <laughs> อยู่ในป่ามานานไม่เคยได้ลิ้มลองเนื้อมนุษย์เลย แต่พอได้ลองแล้วข้าก็ไม่อยากกลับเข้าป่าไปอีก และตอนนี้ข้ากำลังอยากลิ้มลองเนื้อหนังของพระสงฆ์ดูบ้าง ดูซิว่ามันจะวิเศษวิโสมากน้อยแค่ไหน <laughs> พอพูดจบ เจ้ากระหังร้ายก็ปรีเข้าไปที่กลดทันที พร้อมทำหน้าดุร้ายเอ่ยน้ำเสียงข่มขู่ ก็ในเมื่อข้าเตือนท่านแล้ว ท่านไม่อยากฟังข้าเอง หลังจากสิ้นคำ มันได้เอื้อมมือเข้าไปในกลดคว้าเข้าไปที่ลำคอของพระธุดงค์ แต่เมื่อพระท่านได้พ่นน้ำลายออกมา กระทบกับมือของกระหังเพียงเท่านั้น มันก็แสบร้อนวูบวาบ ร้องเสียงหลงดังโดนน้ำกรดราดทันที มันถอยหลังออกมา ตั้งหลัก5 6 9ด้วยอาการบาดเจ็บและไม่ทันได้ตั้งตัว อย่างน้อยๆข้าก็ได้รู้แล้ว ว่ากรดพระไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย แต่น้ำลายของท่านนี่แสบใช่เล่นเลยนะ ท่านทำให้ข้า อยากกินของที่ได้มายากแล้วสิ <laughs> หลังจากมันพูดจบ กระหังร้ายก็กระพือปีกแรงเข้ามา พร้อมปากของมันที่พร่ำสวดไม่เป็นภาษา จนสายลมหอบใหญ่ พัดต้นไม้โยกไหวไปตามแรงลม หลวงพ่อที่นั่งอยู่ในกลด รีบหยิบรูปปั้นขนาดเท่าฝ่ามือออกมา แล้วบริกรรมคาถาทันที ทันใดนั้น สายลมหอบใหญ่ก็พัดเอากิ่งของต้นเชียง ให้หักโค่นลงมาตรงกลดพระพอดี แต่ฉับพลันนั้นหุ่นพยนต์ขนาดสูงกว่ามนุษย์หนึ่งเท่า ก็ได้โผล่ออกมาคว้าจับกิ่งไม้นั้นไว้ได้ทัน แถมมันยังขว้างกิ่งไม้ขนาดใหญ่ท่อนนั้นไปที่กระหังป่าตัวร้าย เจ้ากระหังกระพือปีกบินเร็ว มันหลบได้อย่างกระทันหัน พระรูปนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ก็คงหนีไม่พ้นฝีมือข้าหรอก ในขณะที่ลมพัดกระหน่ำอย่างหนัก พระธุดงค์ ก็ยังบริกรรมคาถาเข้าสู้อวิชชา จนสายลมจากอาคมของกระหัง ค่อยๆเบาลงและเลือนหายไปในที่สุด แต่กระหังมันไม่ได้ย่อท้อ มันบินวนกระพือปีกทั้งสองข้าง มุ่งหน้าเข้าไปที่พระท่าน หมายจะเอาชีวิตให้ได้ ทว่าหุ่นพยนต์ร่างสูงหนากลับใช้ขาที่ยาวและแข็งแรงเตะกระหังกระเด็นออกไป ก่อนที่มันจะถึงตัวพระเสียก่อน ร่างชายมีปีก ปลิวว่อนกลางอากาศ ก่อนจะกระทบลงสู่พื้นด้วยความเร็ว เมื่อกระหังเห็นว่าพระธุดงค์มีหุ่นพยนต์ข้างกาย มันจึงคิดแผนที่จะทำลายหุ่นพยนต์ลงให้ได้เสียก่อน แล้วจึงค่อยจับพระกินทีหลัง กระหังบินเข้าหาหุ่นร่างยักษ์ แล้วเสกสากอาคมออกมาอย่างรวดเร็ว ฟาดไปที่ศีรษะของหุ่นพยนต์อย่างเต็มแรง นี่นะคิดจะลองดีกับข้าหรือ ร่างหุ่นพยนต์ล้มพับลงไปทันที กระหังจึงได้ใช้จังหวะนี้ ฟาดปีกอันใหญ่โตของมัน ซ้ำไปที่หุ่นพยนต์อีกครั้ง จนร่างขนาดใหญ่ปลิวว่อนไปกระแทกกับต้นไม้ และแตกละเอียดลงในที่สุด <laughs> หมดบริวารของท่านแล้วสิ คราวนี้เราก็มาสู้กันอย่างตัวต่อตัวดีกว่า เมื่อเห็นหุ่นพยนต์แหลกละเอียดไปแล้ว แต่หลวงพ่อยังนิ่งเฉย สีหน้าไร้ความหวาดกลัว
หยุดสร้างบาปเถิดโยม ทำบาปกับผู้คนก็ว่าบาปนั้นหนักมากแล้ว นี่ยังจะทำลายพระสงฆ์องค์เจ้าอีกหรือ
ข้าไม่รู้จักหรอกว่าบาปมันหน้าตาเป็นยังไง ข้ารู้เพียงแค่ว่า ท่านมันน่ากินขนาดไหน <laughs>
แต่ถ้าหากโยม ฆ่าชีวิตของผู้คนไปเรื่อยๆโยมก็จะถูกขังอยู่ในร่างกระหังที่ชั่วร้าย ไปอีกนานเลย โยมไม่คิดอยากจะไปยังภพภูมิใหม่หรอกเหรอ
ท่านอย่ามาพูดถ่วงเวลาการตายของท่านเลยดีกว่า หมดเวลาเทศนาแล้ว พอพูดจบ กระหังร้ายได้เดินปรีเข้าไปหาพระอย่างรวดเร็ว แต่มือของพระกลับจับมีดอาคมเอาไว้ใต้ขาในท่านั่งขัดสมาธิ เมื่อกระหังเข้ามาใกล้จวนจะถึง พร้อมกับมือที่ง้างสากอาคมขึ้น เตรียมจะฟาดไปที่พระธุดงค์ ทันใดนั้น มีดปลายแหลมเล่มเล็ก ก็ได้ถูกขว้างออกมา มีดอาคมปักลงไปที่หน้าผากของกระหังป่าตัวร้ายได้อย่างทันควัน มันเจ็บปวดจนต้องถอยหลังออกมาหลายก้าว มือปล่อยสากอาคมให้หลุดล่วงไป แต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ พร้อมกันนั้น มันดึงมีดอาคมออกจากหน้าผากได้ แล้วขว้างมีดเล่มนั้นกลับเข้าหาเจ้าของ พระท่านเห็นดังนั้น จึงได้รีบหลบ และลุกออกมาจากกลดทันที มีดอาคมที่กระหังปากลับไป ได้สร้างความแสบร้อนให้กับมันเช่นกัน มือของมันพุพองไหม้ลาม ไปจนถึงข้อศอก ส่วนหน้าผากที่โดนมีดอาคมปัก ก็มีแผลฉกรรจ์ ผิวหน้าดำคล้ำลงไปมาก เมื่อพระธุดงค์ลุกยืนตั้งหลักได้ ท่านหยิบเชือกป่านออกมา และบริกรรมคาถาขึ้น จนเชือกป่านธรรมดาเส้นนั้น ได้กลายเป็นเชือกอาคมไสยเวทขึ้นมา ทันทีที่กระหังพุ่งตัวเข้ามาอีกครั้งด้วยความแค้น บ่วงเชือกที่พระท่านผูก ได้ถูกโยนไปคล้องคอของมันได้อย่างทันท่วงที ท่านดึงร่างของกระหัง พร้อมกับเชือกอาคมที่รัดคอมันไว้แน่น ปล่อยข้า ท่านเป็นพระ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันบาปนะท่าน เมื่อท่านดึงร่างกระหังเข้ามาใกล้ ท่านก็กระชากจีวรออก กลายเป็นชายนุ่งกางเกงสีขาวขายาว ไม่สวมใส่เสื้อผ้า และเขาผู้นี้ก็ไม่ใช่พระธุดงค์อีกต่อไป
คราวนี้รู้หรือยังว่าข้าไม่ใช่พระธุดงค์
หลังพูดจบ หมอผีพวนได้ดึงเชือกอาคมเหวี่ยงไปรอบๆตัวด้วยความเร็ว กระหังพยายามกระพือปีกบิน เพื่อถ่วงแรงเชือกที่รัดคอเอาไว้ แต่ในเมื่อมันกำลังจะขาดใจตาย ปีกของมันก็กระพือช้าลงเรื่อยๆ จนไม่ขยับไปในที่สุด เมื่อเห็นดังนั้น หมอผีพวนจึงปล่อยปลายเชือกอาคมออกจากมือไป แต่จู่ๆกระหังป่าก็ลุกพรวดขึ้นมา ราวกับว่าเชือกอาคมที่รัดคอมันทำอะไรมันไม่ได้ มันดึงเชือกออกจากลำคอ ก่อนที่จะบินสูงขึ้น ใช้ขาถีบเข้าไปที่ต้นคอหมอผีพวน จนเขาล้มลงไป หมอผีพวนนอนนิ่งคล้ายหมดเรี่ยวแรง เมื่อกระหังป่าเห็นว่าหมอผีสิ้นฤทธิ์ไปแล้ว มันจึงรีบเดินเข้าไปใกล้ เพื่อจัดการขั้นเด็ดขาด หมดฤทธิ์แล้วเหรอ มาเป็นอาหารของข้าเสียเถอะ งี้ มันพูดพร้อมเอื้อมมือลงไป หวังบีบที่ลำคอ แต่หมอผีพวนที่กำมีดอาคมรอไว้ก่อนแล้ว ก็ปักแทงเข้าไปที่อกซ้ายของกระหังทันที เสียงร้องยังไม่ทันขาดหาย หมอผีดึงมีดอาคมออกมา แล้วปักแทงเข้าไปที่แผลเดิมอีกครั้ง กระหังล้มตัวลงนอน เลือดพุ่งกระฉูดออกจากปากแผล พร้อมทั้งเลือดไหลทะลักออกจากปากไม่หยุด ร่างดิ้นชักอยู่ชั่วอึดใจ และในที่สุดมันก็สิ้นใจลง หมอผีพวนเดินเข้าไปในหมู่บ้านกลางดึก เพื่อไปแจ้งข่าวดีกับผู้ใหญ่บุญรอด กลุ่มชาวบ้านที่เห็นได้จุดคบไฟเดินออกมาต้อนรับ เพราะเสียงร้องที่โหยหวนของกระหังป่าตนนั้น ได้ทำให้ชาวบ้านรับรู้ถึงชัยชนะ แผนการของพ่อหมอนี่ช่างแนบเนียนจริงๆ จนกระหังมันเชื่อว่าท่านเป็นพระธุดงค์จริงๆเลย <laughs> สุดยอดจริงๆเลยท่าน แท้จริงแล้วเป็นผู้ใหญ่บุญรอดที่จ้างหมอผีพวนจากต่างถิ่นมากำราบกระหัง และชาวบ้านทุกๆคนก็ได้ยกย่องหมอผีพวนให้เป็นฮีโร่ประจำหมู่บ้านสืบไป